ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับพี่มีโค้ด ROV มาแจกให้อีกแล้ว 11 โค้ดนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ ใส่โค้ดไปแล้วหรือ ยังไม่ได้ใส่นะครับผมก็ลองไปใส่กันดูนะเพราะว่าพี่ไม่รู้นะครับว่าใครใส่ไปหรือยังนะครับผมโอเคเนาะ ก็เดี๋ยวก็ลองไปใส่กันดูนะแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับผมก็ตอนนี้นะหลังจากคลิปที่แล้วที่พี่ถ่าย ROV ลงไปนะครับพี่ยังอยู่ rank ประมาณ Diamond อยู่แต่จำไม่ได้ว่าตอนนั้นอยู่ Diamond อะไรนะครับผมตอนนี้ก็ เพิ่งขึ้นมา Commander นะครับผมก็เลยอยากจะชวนคนดูนะครับมาเล่นด้วยนะอยากให้ทุกคนทิ้งชื่อในเกมไว้แล้วก็เดี๋ยว พี่เล่นเวลาไหนเดี๋ยวพี่จะมาตอบคอมเมนต์นะครับก็ทิ้งชื่อไว้เลยเดี๋ยวพี่ add ไปแล้วพี่จะตอบคอมเมนต์นะครับทุกคนโอเคประมาณนั้นเนาะเพราะว่าไต่ rank แบบโซโล่เนี่ยมันเล่นยากนะพี่อยากได้คนเล่นด้วยมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่โค้ดที่1นะครับผมอ่ะ ก็โค้ดที่1ก็โค้ดนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะใส่ไปทีละโค้ดนะทุกคน โอเคเติม Z เข้าไปนะทุกคนสำหรับโค้ดนี้ ก็ กดแรกแล้วก็พี่จะ ค้างหน้าจอไว้ให้สักประมาณ6 ถึง 7 วิถึง 10 วิอะไรประมาณนี้นะทุกคนให้ทุกคนมีเวลาในการ stop คลิปแล้วก็เขียนเนาะเพราะว่าบางทีมันหาช่วงเวลา stop ไม่ได้นะครับอ่ะโอเค ก็ในส่วนของโค้ดที่2ก็คือโค้ดนี้คือพี่ไม่รู้นะว่าโค้ดพวกนี้มันเป็นของอะไรเดี๋ยวเราจะไปรับตอนใส่โค้ดเสร็จทั้งหมดนะครับ โอเค ก็จังหวะนี้ก็ใส่โค้ดกันยาวๆนะครับ โอเคก็ตอนที่ทุกคนใส่โค้ดเดี๋ยวพี่ก็จะขอพูดเรื่องเลื่อยเปื่อยเลยนะครับผมก็ อย่างที่ต้นคลิปพี่ได้บอกไว้นะว่าพี่อยากหาคนเล่นด้วยคือพี่เป็นตำแหน่ง ได้หมดเลยนะครับผมทั้ง mage ทั้ง support นะครับผมทั้งฟาร์ม ทั้ง carry คือเล่นได้เกือบทุกสายนะครับทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับผม กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับผมทุกคนก็กดไลค์กดแชร์เป็นอะไรที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปหาอะไรมาแจกหาอะไรที่ทุกคน ยังไม่รู้นะครับผมเอามาบอกเอามาเล่าให้ทุกคนฟังอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะได้มีกำลังใจเนาะโอเคครับ ก็จังหวะนี้เริ่มพูดไม่รู้เรื่องละ โอเคแล้วก็ดำเนินมาถึงโค้ดที่4แล้วนะ ก็โค้ดทั้งหมดมี11โค้ดนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่ใส่โค้ดไหนไปแล้วนะแล้วก็ แบบอาจจะเป็นทั้งหมดนี้เลยและที่ใส่ไปแล้วก็อย่าเพิ่งมาด่าพี่นะเพราะว่าพี่ก็ไม่รู้นะว่า ใส่ไปแล้วเนาะพี่ก็ไม่รู้ว่าบางคนใส่ไปแล้วอันนี้พี่ก็เอามาแจกให้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ใส่นะครับผมก็ลองไปใส่กันดูนะเผื่อยังมีคนไม่ได้ใส่นะครับ โอเคประมาณนั้นเนาะ ก็ใส่โค้ดกันต่อยาวๆครับ โอเคครับโค้ดที่6โค้ดพวกนี้คือพี่ไม่รู้เลยนะว่าโค้ดไหนเป็นของอะไรนะครับคือเดี๋ยวจะไปรับกันท้ายเกมเลยคือ11โค้ดเนี่ยมัน เท่าที่รู้ๆมานะครับเหมือนจะมีบัตรป้องกันดาวแล้วก็กล่องสุ่มฮีโร่แล้วก็เป็นอีโมจิอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่มันเป็นสัญลักษณ์อะไรนะ ไอซิปอะทุกคนไอซิปที่มันน่ารักน่ารักที่มันเป็นตัวดูดอะนะใช่น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะชื่อซิปหรือเปล่า ที่มันแบบ มันสามารถดูดเพื่อนกลับบ้านได้แบบกิ้งไปกิ้งมาน่าจะใช่แล้วแหละไอตัวอ้วนๆอ่ะ อ่ะ ก็โค้ดที่7แล้วนะครับทุกคน โอเคมาถึงโค้ดที่8แบบรวดเร็วกันเลย ก็ นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ โอเค ใส่โค้ดกันไปยาวๆครับ โอเคโค้ดที่9แล้วนะครับทุกคนก็เหลืออีกไม่กี่โค้ดเดี๋ยวก็จะครบแล้วเนาะ ก็ นะทนกันนิดนึงนะครับโอเคแลกโค้ดสำเร็จคือพี่จะค้างหน้าจอไว้ให้นิดนึงนะครับเพื่อให้ทุกคน stop คลิปแล้วก็เขียนเนาะไม่ใช่อยากจะให้คลิปมันยาวนะเพราะว่าบางทีพี่ทำคลิปยาวพี่ก็ต้องตัดเยอะครับทุกคน อ่ะโอเคมาถึงโค้ดที่10กันแล้วนะทุกคน ก็เกือบสุดท้ายแล้วนะ โอเคกดแลกไปเลยละกัน โอเคครับ เดี๋ยวจะค้างไว้ให้แป๊บหนึ่งนะเหมือนโค้ดที่แล้วแล้วเลยนะเพราะว่าจะได้มีเวลา stop กันนะครับถ้าแบบกดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บอะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันไม่ทันเนาะ อ่ะ ก็มาถึงโค้ดสุดท้ายกันแล้วนะทุกคน ก็ เดี๋ยวหลังจากที่ใส่เสร็จนะทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะเดี๋ยวผมจะ ไปดูในกล่องจดหมายว่าเราได้โค้ดอะไรกันมาบ้างนะครับได้ของอะไรกันมาบ้างไม่ใช่โค้ดเดียวลิ้นไม่พันเลยแต่คนพูดไม่รู้เรื่องละ ก็หลังจากที่เราใส่โค้ดกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะพามาดูของที่ได้ทั้งหมดนะครับผมเพราะตอนนี้พี่จะเข้ามารับทีเดียวเลยนะพี่จะได้รู้ว่ามันมีโค้ดอะไรอยู่บ้างนะครับคือของเก่าๆคือพี่รับไปหมดแล้วนะอันนี้คือโค้ดทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็มีท่าเต้นนะครับผมมีพวกเอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวจะมากดรับทั้งหมดกันนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้พี่พูดอะไรที่มันแบบวกไปวนมาหรือพูดผิดลิ้นพันไปพันมาก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าพี่เพิ่งตื่นแล้วพี่ก็ต้องแบบไปทำงานนะครับผมแล้วก็ เพิ่งตื่นมันสมองมันเบลอๆทุกคนคือพี่ต้องลงคลิปตอนเย็นนะคือตอนเย็นคือประมาณ 3-4 โมงอ่ะทุกคนก็เลยต้องตัดคลิปไว้ก่อนนะครับผมอ่ะโอเคก็ตัวนี้เป็นส่วนของท่าเต้นเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของอีโมจิ Violet นะครับ Violet แล้วก็ท่าเต้นมอทอสผมมีแล้ว แล้วก็อีโมจิของซิปแล้วก็บัตรป้องกันดาวเมื่อได้ MVP นะครับ อ่ะแล้วก็ท่าเต้นกุ๊กกุ๊กกูกู อ่ะก็ของก็มีประมาณนี้เนาะทุกคน โอเคเดี๋ยวเข้ามาดูในคลังแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่เนาะเป็นบัตรป้องกันดาวแล้วก็อันคัมภีร์นะครับผม25อัน ไม่น่าจะถึงผมไม่แน่ใจว่าของเก่าผมมีกี่อันนะเพราะว่าตอนนั้นกิจกรรมมันเข้ามาผมก็เอาไปสุ่มเล่นหมดเลยเนาะทุกคน อ่ะ ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ พวกนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่เนาะ อันนี้เลขนำโชคผมก็97แล้วนะทำไมมันยังไม่ได้ลูกแก้วแดงวะทุกคนคือผมต้องลูกเลขนำโชคตันตลอดอะถึงจะได้อะไม่เข้าใจเลย GM โอเคก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับใครที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วก็อย่าลืมทิ้งชื่อไว้ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะแอดไปเล่นด้วยนะครับผมช่วงนี้เหงามากบ๊ายบาย